โอเคครับมาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมมารับรถอะไรนะครับ ก็จะเป็นคันนี้เลย Honda PCX 160 นะครับ มีหมวกก็ใส่หมวกได้อ่ะ อ้าวใส่ไม่ได้เหรอใส่ได้ดิ อ้าวไม่ได้ ตัด
สวัสดีค่ะปลานะคะทุกคน วันนี้เรามาอยู่ที่ Motorwork สาขาลาดพร้าว 44 ค่ะ ที่นี่เรียกได้ว่ามีบริการครบจบในที่เดียวในเรื่องของมอเตอร์ไซค์ค่ะ วันนี้ Motorwork มีโอกาสแนะนำทุกคนให้รู้จักกับคุณโบ๊ท Likit Racing หรือเจ้าพ่อแห่งวงการแต่งรถที่อยู่ลาดพร้าว 48 ตรงนี้นี่เองค่ะ มีโอกาสได้มาเจอคุณโบ๊ทที่นี่ต้องมีอะไรสนุกๆแน่นอนเลยค่ะ เราไปคุยกับคุณโบ๊ทกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณโบ๊ท
สวัสดีจ้า
ค่ะ อยากให้คุณโบ๊ทแนะนำตัวกับทุกๆคนนะคะอีกครั้งนะคะ
โอเคครับผมครับสวัสดีครับผมโบ๊ทจากร้าน Likit Racing นะครับตอนนี้ก็เปิดร้านอะไรแต่งมอไซค์นะครับอยู่ที่ซอยลาดพร้าว 48 เดี๋ยวยังไงเข้าไปดูได้
ค่ะ มีคำถามค่ะ
ว่า
อยากจะถามคุณโบ๊ทค่ะว่าเทรนด์ปีนี้ในการแต่งรถอะค่ะ ที่คนชอบไปแต่งที่ร้าน Likit Racing อะค่ะ
อ่าฮะ
เป็นเทรนด์แบบไหนคะในปีนี้
ถ้าเกิดว่าพูดถึงสไตล์การแต่งรถนะครับมันก็ หนีไม่พ้นแนวสปอร์ตนะครับตอนนี้ อย่างเช่นวันนี้ผมมาออกรถ PCX 160 ใช่ไหมสิ่งที่ผมอยากจะแต่งเข้าไปคันนี้ก็คือเป็นแนวสปอร์ตแบบเต็มรูปแบบเลย ระบบเบรกต้องมา งานสีจัดๆต้องมา งานคาร์บอนต้องมาครับเป็นประมาณนี้ครับ ที่จะแต่งลงไป
ค่ะ อย่างนี้คุณโบ๊ทต้องมีรถเยอะมีหลายคันแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
แล้วทำไมถึงเลือก PCX 160 คันนี้อีกคันหนึ่งคะมีเป็นไมเป็นแบบ item ที่ must have ยังไง อยากรู้ตรงนี้
ก็เนี่ยถ้าเกิดว่าเห็นหน้าตาอย่างเงี้ย ในงบประมาณเท่านี้ไม่ซื้อก็ผมก็ไม่รู้จะพูดว่าไงแล้วอ่ะมันสวยอะมันสวยจนต้องซื้ออ่ะก็ต้องบอกว่า PCX อะจริงๆอ่ะผมไม่ได้มามีคันนี้คันแรก เรามีตั้งแต่ปีแบบตั้งแต่ออกมาใหม่ๆตัว150 125ตัวแรกเลยล่ะ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่รอมาตลอดสำหรับ PCX ก็คือว่าดิสหน้าดิสหลัง กลุ่มคนเล่น PCX ทุกคนอยากได้มากดิสหน้าดิสหลัง แล้วก็ตัวเนี้ยคือมันเรียกว่าถูกออกแบบมาใหม่หมดเลย ตั้งแต่ไฟหน้าจนถึงไฟท้ายเครื่องยนต์ แล้วก็ระบบเบรกดิสหน้าดิสหลังที่แบบรอมันก็มาใหม่หมดเลยอะก็เลยต้อง ผมว่ามันเป็นของที่ต้องมีจริงๆคันนี้
ค่ะแล้วก็อีกคำถามหนึ่งค่ะในฐานะนักแต่งรถ PCX 160 คันนี้มีดีหรือว่ามีความสนุกลูกเล่นในการแต่งรถยังไงสำหรับคุณโบ๊ทคะ
ต้องบอกว่า PCX อ่ะมันอยู่กับเรามาตั้งแต่ถ้าผมจำได้มันตั้งแต่ประมาณปี 2012 แล้วมั้ง
อืม
ซึ่งมันได้รับความนิยมมาตลอด แล้วก็มันเป็นรถที่ต้องบอกเลยว่าราคาซื้อเข้าขายออก มันเป็นรถที่ราคาแข็งมาก
ค่ะ
แล้วก็มันไม่ตกเทรนเลยอ่ะตลอดระยะเวลาเกือบ10
อืม
ปีที่ผ่านมา ผมรู้สึกว่ามันยังแบบได้รับความนิยมมาอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยฮะ
อืมค่ะ
ของแต่งก็เยอะออกมาราคาก็ดีคุณภาพก็ดีขับไปไหนขับก็ง่าย
ค่ะ ค่ะ
เออมันผมเรียกว่ามันต้องมีอ่ะยุคนี้ไม่มีเดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
ใช่แล้วราคาไม่ตก
เออราคาไม่ตกเลย
ค่ะ
ราคา PCX อ่ะไปถามมาหลายโชว์รูมแล้ว ราคาแสน up ทั้งนั้นเลย <laughs> ไม่มีตกเลย
ใช่ <laughs> แล้วก็มีคำถามหนึ่งค่ะที่ทุกคนอยากรู้แน่ๆเลยว่าถ้าลูกค้าที่มาออกรถกับทาง
ว่า
Motorwork แล้วอยากจะไปแต่งรถที่ Likit Racing มีคำแนะนำไหมคะ
เนี่ยคำถามเนี้ยดีที่สุดเลย ออกรถเสร็จก็เข้าไปที่ร้านได้เลย
ค่ะ
อยู่ซอยลาดพร้าว 48 นะครับ เข้าไป 100 เมตร อยู่ซ้ายมือหาง่ายมาก เดี๋ยวผมก็ฝากกดติดตามเพจให้หน่อยแล้วกัน แล้วก็ช่อง YouTube พิมพ์ง่ายๆนะครับคำว่า Likit Racing นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้แล้วกัน แล้วก็อันดับแรกที่จะต้องเตรียมไปที่ร้าน Likit เยอะๆก็คือตังค์นะครับ เชื่อว่าเอาไปเท่าไหร่ก็ผมสามารถจัดให้ได้ หมดตัวแน่นอน
<laughs> อันนี้หลายๆคนก็ต้องเตรียมตัวนะคะ
คือมันสนุกครับการแต่งรถอ่ะมันแต่งแล้วมันแบบมันไม่มีที่สิ้นสุดอะครับมันพอเราเห็นแบบช่วงหน้าสวยปุ๊บเฮ้ยมันจริงมันก็ต้องไหลมาข้างบนอีกหน่อยนึง
ค่ะ ค่ะ
พอไหลมันก็จะไหลไปเรื่อยๆครับ มันสนุกกับการแต่งรถ
ใช่
อืม ลองมาแต่งกันดู
ค่ะ ไงก็ขอขอบคุณโอกาสดีๆนะคะที่
ขอขอบคุณครับ
คุณโบ๊ทมาออกรถกับทางเราแล้วก็ขอขอบคุณในโอกาสถัดๆไปด้วยนะคะ
ได้ครับรอบหน้าออก Honda เมื่อไหร่ก็ต้อง Motorwork แน่นอนครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ฝากติดตาม LikitRacing ทางช่อง YouTube และทาง Facebook ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยถ้าทุกคนอยากจะออกรถมอเตอร์ไซค์ Honda ทางเรา Motorwork ยินดีให้บริการนะคะมีทั้งสาขาลาดพร้าว 44 ลาดพร้าวซอย 8 โชคชัย 4 47 และที่สำคัญเลยถ้าอยากจะรู้ว่ามีอะไร in อะไร out หรือว่า ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมสามารถติดตามใน channel ของเราทางช่อง YouTube Facebook และในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย